Beretta 92 ตำนานปืนพกอิตาลี ในโลกของอาวุธปืนสั้นที่ใช้ในกองทัพและตำรวจมีเพียงไม่กี่รุ่น ที่ได้รับความนิยม และความเชื่อถืออย่างยาวนาน Beretta 92 คือหนึ่งในนั้นปืนพกรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Fabbrica di Armi Pietro Beretta จากประเทศอิตาลีตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1970 และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำความทนทานและประสิทธิภาพในสนามรบ การออกแบบและคุณสมบัติ Beretta 92 เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตร 9x19 Parabellum มีความโดดเด่น ด้านระบบการทำงานแบบ Double Single Action DSA ที่ช่วยให้ผู้ยิงสามารถบรรจุกระสุนและยิงได้อย่างรวดเร็วความยาวลำกล้องอยู่ที่ประมาณ 125 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมประมาณ 945 กรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการพกพาและใช้งานในสนามรบ ตัวปืนมีลักษณะสไลด์เปิดบนลำกล้องช่วยลดการสะดุดเมื่อยิงหลายครั้งติดต่อกัน และยังมาพร้อมกับระบบ Manual Safety Decocker ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการพกพาและใช้งาน Beretta 92 FS และ M9 การพัฒนาที่สำคัญ รุ่น 92 FS เป็นรุ่นพัฒนาต่อมาจาก 92F โดยเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้าง ลดการสั่นสะเทือน และปรับปรุงกลไกสไลด์ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ส่วน M9 คือชื่อเรียกของ Beretta 92 FS เวอร์ชันที่กองทัพสหรัฐนำมาใช้ตั้งแต่ปี 1985 แทนที่ M1911A1 ซึ่งเป็นปืนพกมาตรฐานเดิม M9 มีคุณสมบัติพิเศษ เช่นปุ่มปลดแมกกาซีน ที่ปรับให้ง่ายต่อการใช้งานทั้งมือซ้าย และขวาการปรับปรุงระบบลั่นไก และวัสดุสแตนเลสคุณภาพสูงที่ทนต่อการกัดกร่อน และสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ความสามารถในการยิงและแม่นยำ Beretta 92/92 FS สามารถบรรจุกระสุนได้ 15 นัดในแมกกาซีน มาตรฐานและสามารถใช้แมกกาซีน ขยายได้ถึง 20 นัดความแม่นยำถือว่าดีเยี่ยมสำหรับปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร ในระยะ 50 เมตร ระบบ Double Single Action ช่วยให้การยิงในสถานการณ์ฉุกเฉินทำได้รวดเร็วและปลอดภัย ตัวปืนยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายปืน หรือเลเซอร์พอยเตอร์ทำให้ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ทั้งในงานทางทหารตำรวจ หรือการป้องกันตัวในชีวิตประจำวัน ความนิยมและการใช้งานทั่วโลก Beretta 92 FS M9 ถูกนำไปใช้โดยกองทัพและตำรวจหลายประเทศทั่วโลกนอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ยังมีอิตาลีฝรั่งเศสญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆอีกมาก ปืนรุ่นนี้ได้รับการยอมรับว่าทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงทั้งความชื้นความร้อนและทราย ความนิยมของ Beretta 92 ไม่เพียงแต่ในกองทัพและตำรวจเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ชื่นชอบในกลุ่มนักสะสม และผู้ชื่นชอบปืนพกเพราะรูปลักษณ์คลาสสิกการทำงานที่นุ่มนวลและประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 50 ปี จุดเด่นที่ทำให้ Beretta 92 FS M9 เป็นตำนาน ระบบลั่นไก Double Single Action ที่ปรับใช้ได้ทั้งมือใหม่และมืออาชีพ ความจุแมกกาซีนสูง 15 นัด และสามารถขยายได้ โครงสร้างสแตนเลสและวัสดุคุณภาพสูงทนทาน ระบบปลอดภัย Manual Safety The Cocker แม่นยำและใช้งานง่ายทั้งในสนามรบและสถานการณ์ป้องกันตัว ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Beretta 92/92FS M9 จึงถือเป็นปืนพกคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุค และยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับกองทัพตำรวจและผู้รักอาวุธปืนทั่วโลก ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นสคริปต์ความยาว 6,000 ตัวอักษร เต็มสำหรับ Beretta 92FS พร้อมรายละเอียดทางเทคนิคลึกถึงประวัติการใช้งานในสนามรบ และการปรับปรุงรุ่นต่างๆ ได้ด้วยคอ